อ่ะทุกคนพี่อะพูดคำว่าฝอราคาถูกนะคะ จริงๆแล้วฝอราคาถูกเนี่ยสำหรับความคิดของพี่เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ไม่รวยนะคะฝอราคาถูกเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยมันมีทั้งผู้ชายที่มีฐานะดี แล้วก็ผู้ชายที่ กะโหลกกะลานะคะฝอราคาถูกเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชีของเขา ไม่ได้วัดกันที่หน้าที่การงานของเขา วัดที่วิธีปฏิบัติของเขากับเรา วัดที่ทัศนคติของเขาขอที่เขาราคาแพงเนี่ย มันจะคล้ายๆกับผู้หญิงเรานี่แหละ ผู้หญิงเราอ่ะ มันไม่ได้วัดคุณค่าของผู้หญิงเรา มันไม่ได้วัดกันที่การศึกษา หน้าตา โอกาส ไม่ได้วัดนะคะ มันวัดอยู่ที่ พฤติกรรมของเรา การปฏิบัติตัวของเรา การให้เกียรติตัวเอง การรักตัวเองนะคะ อันนี้คือพี่เคยพูดในหลาย ๆ คลิปแล้ว ผู้หญิงเราจะมีคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วหน้าที่การงานอะไร แล้วเราหน้าตาแบบไหนไม่ได้เกี่ยวนะ เกี่ยวที่การประพฤติของการประพฤติตัวของเรา ทัศนคติความคิดของเรา นั่นคือผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเองแล้วก็มีค่านะคะ ส่วนผู้ชายที่เป็นผู้ชายที่ high value เขาจะมีความเป็น provider เป็นเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีทัศนคติที่ดี พี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ แฟนเก่าของพี่สองคนนะคะ เทียบกัน แฟนเก่าของพี่คนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายที่เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเลยทุกคน เป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานอยู่นอร์เวย์นะคะ แล้วก็เงินเดือนเขาก็ไม่เยอะหรอก แต่ว่า ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน ทริปใด ๆ ก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งแค่ฉันนั่งรถไฟฟ้าจากสยามไปชิดลม พี่พี่จะจ่ายค่าตั๋วรถไฟฟ้าระหว่างของพี่กับเขา เขาปฏิเสธ ไม่ว่าเราจะไปไหนด้วยกันเนี่ย เขาจะเป็นคนจ่ายทั้งนั้น คอนเซ็ปต์ของเขาคือเงินของเธอคือเงินของเธอ เงินของฉันคือเงินของเรา ก็เธอไม่จำเป็นต้องดูแลฉัน ปรนนิบัติฉัน เธอแค่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เธอแค่แบบ be happy อ่ะ คือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ ซึ่ง เป็นแค่พนักงานออฟฟิศ แต่เขาเบอร์นี้เนี่ยหรอปะ ขณะเดียวกันนะคะ แฟน อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นคนอังกฤษนะคะ เป็นคนอังกฤษแล้วก็รวยมาก ฉันบอกเลยว่าเขารวยมาก นางก็จะมีบ้านอยู่ที่เขาพระตำหนักที่พัทยานะจ๊ะ แล้วก็รอบบ้านของนางเนี่ยนางซื้อที่นะคะ นางกว้านซื้อที่ทั้งหมดรอบบ้าน เพราะว่านางไม่อยากมี neighbor ไม่อยากมีเพื่อนบ้าน นางมีรถไม่รู้จะกี่คันนะ แล้วก็นางมีคนรับใช้ มีแม่บงแม่บ้าน นางมีทุกอย่าง นางมีเงินเยอะมาก แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะไปกินข้าว เวลาเราสั่งอาหารแล้วเรากินไม่หมด เขาจะ upset ทุกครั้งที่เรากินอาหารแล้วกินไม่หมด พี่พี่ไปหาเขา พี่ต้องออกพี่จ่ายค่ารถเองนะคะ ไม่เคยเอ่ยปากบอกว่าจะเป็นคนดูแลค่ารถให้นะ เราอะขอให้เขาไปส่งเรากับ ขนส่งเนี่ย แต่ขณะเดียวกันเราต้องแวะไปหาเพื่อนก่อนเพื่อไปเอาของกับเพื่อนเนี่ย เขาให้ฉันเลือกแค่สถานีเดียวค่ะ ว่ามึงจะไปไหน กูส่งมึงได้แค่ทีเดียว มันไม่ได้เกี่ยวกับฐานะเขาจ้ะ ผู้ชายราคาถูกคือผู้ชายที่ปฏิบัติกับเธอแบบไหนต่างหากล่ะ ให้เกียรติเธอหรือเปล่า ดูแลเธอดีหรือเปล่า ฟังเหมือนว่าฉันจะมีเป็นคนโชกโชนมีประสบการณ์เยอะนะคะ ฉันมีแฟนที่แบบคบ serious relationship อยู่แค่สามคน โดนทิ้งหนึ่งครั้ง และทิ้งเขาสองครั้ง ที่เหลือคือคบกันประปราย อยู่ในช่วงระหว่างทำความรู้จักกัน เดทกัน พูดคุยกัน โดนปฏิเสธบ้าง และปฏิเสธเขาบ้าง เป็นคน walk away บ้าง แล้วก็โดน walk away บ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ